ราตรีนี้มีร้อยเรื่องเล่า เสียงเงียบนั้นพาใจให้หวั่นไหว ทุกค่ำคืนฟังความลับในราตรีที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้
เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องสมมติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เชิญมารับชมราตรีร้อยเรื่องเล่าด้วยความเพลิดเพลิน
โรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่ง เก่า เงียบ และมีบางสิ่งที่เด็กทุกคนรู้ แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เรื่องมันเริ่มจากห้องน้ำหลังโรงอาหาร ห้องน้ำที่ไม่มีใครกล้าเข้าโดยไม่มีเหตุจำเป็นเด็กประถมจะถูกห้าม ไม่ให้เดินไปใกล้โดยเด็ดขาด รุ่นพี่มักจะเตือนรุ่นน้องอยู่เสมอว่า ห้องสุดท้ายอย่าเข้าอย่าแม้แต่จะเคาะเล่น แต่มีนาเด็กมหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามากลางเทอม เธอไม่รู้เลยว่าโรงเรียนนี้มีเรื่องเล่าแปลกๆแฝงอยู่เต็มไปหมด เธอเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยมีเพื่อนมากนัก และในวันนั้น วันที่แดดแรงจนเหมือนจะละลายพื้นซีเมนต์ มีนาก็ปวดท้องขึ้นมาอย่างเฉียบพลัน เธอเดินหาห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด แต่ห้องน้ำหน้าอาคารเรียนคนแน่นจนรอไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจวิ่งไปที่ห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียนห้องน้ำที่ดูรกร้างหลังโรงอาหาร ระหว่างเดินไปเธอรู้สึกแปลกๆ เหมือนอากาศรอบตัวเย็นลง ทั้งที่แดดยังสาดแรงอยู่ ทางเดินไปห้องน้ำหลังโรงอาหารเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงนกเหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่ง มีนาเปิดประตูไม้ที่ผุกร่อนขึ้นสนิม กลิ่นอับน้ำเก่าๆ พุ่งเข้าใส่หน้าเธอทันที แสงไฟในห้องน้ำเปิดแค่หลอดเดียว สว่างสลัวเหมือนหลงอยู่ในภาพถ่ายซีปีเก่าๆ เธอเดินผ่านห้องแรก ล็อก ห้องที่สอง ล็อก ห้องที่สาม ล็อก และสุดท้าย ห้องที่สี่ ประตูเปิด ทั้งที่มันควรจะถูกปิดไว้ แต่มีนาไม่มีเวลาคิดมาก เธอรีบเข้าไปโดยไม่ลังเล ปิดประตูไว้หลวมๆแล้วจัดการธุระของเธอ ทุกอย่างเงียบ เงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงคนเดิน ไม่มีเสียงคุย มีแต่เสียงน้ำหยดเบาๆจากก๊อกล้างมือด้านหน้า เมื่อเธอลุกขึ้นและกำลังจะเปิดประตู เธอรู้สึกว่า เงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่นอกห้อง เธอกลั้นหายใจ แล้วแง้มประตูเบาๆ ไม่มีใคร แต่เมื่อเธอหันกลับไปมองกระจกหน้าห้องน้ำ เธอเห็นผู้หญิงอีกคนยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เธอ เพราะมีนาไม่ได้สวมเสื้อสีขาวซีดแบบนั้น และไม่ได้มีผมยาวปิดหน้า ผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่ง และยิ้มเล็กๆที่มุมปาก ก่อนจะเอียงหน้าและพูดเบาๆ หนูอย่าลืมปิดไฟให้พี่ด้วยนะ เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนมาจากที่ไกลมาก แต่กระซิบอยู่ข้างหู มีนาหวีดลั่นรีบเปิดประตูแล้ววิ่งออกจากห้องน้ำโดยไม่มองกลับ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก มือสั่นจนกดกุญแจซิปกระโปรงไม่ติด เธอวิ่งไปจนถึงหน้าโรงอาหารจนแน่ใจว่าตัวเองห่างจากตรงนั้นมากพอ เธอหันกลับไปมองอีกครั้ง ไฟห้องน้ำยังเปิดอยู่ แต่ประตูห้องสุดท้าย ปิดสนิท เหมือนเธอ ไม่เคยเปิดมันเลย และเสียงหยดน้ำก็ยังคงดัง ไม่ขาดสาย เหมือนมีใครบางคน ยังอยู่ในนั้น และในวันนั้นวันที่แดดแรงจนพื้นซีเมนต์แผ่ไอร้อนขึ้นมาถึงเข่า มีนาเพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จเธอรู้สึกจุกเสียดเล็กน้อย จากนมกล่องที่เพิ่งดื่มหมดรวดเดียว ท้องเริ่มปั่นป่วน เหมือนจะมีพายุบางอย่างก่อตัวขึ้นภายใน เธอพยายามมองหาห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด ห้องน้ำอาคารเรียนแน่นไปหมด เด็กต่อคิวกันยาวถึงหน้าประตูมีนาเดินออกมาแบบอึดอัดพลางคิดว่า หรือจะเดินไปห้องน้ำหลังโรงอาหารดี เธอเคยได้ยินเพื่อนบ่นว่าห้องน้ำนั้นเหม็นเก่า แต่ไม่มีใครพูดถึงมันจริงจังนัก ไปแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก เธอบอกตัวเอง ทางเดินไปยังหลังโรงอาหารนั้นเงียบมาก เงียบจนผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงนก ลมพัดเบาๆจนใบไม้ปลิวไปกระทบประตูห้องน้ำไม้เก่าๆ มีรอยด่างดำและคราบน้ำฝังแน่นเหมือนถูกทิ้งร้าง มือของมีนาแตะลูกบิดมันเย็นผิดปกติเธอผลักประตูเข้าไปมีกลิ่นอับโชยออกมาทันที ห้องน้ำมีไฟเปิดไว้แค่หลอดเดียวตรงกลางเพดาน แสงที่สาดลงมาดูซีดๆสลัวๆเหมือนแสงของหลอดไฟที่ไม่เคยถูกเปลี่ยน มีสามห้องห้องแรกล็อก ห้องที่สองก็ล็อกแต่ห้องสุดท้ายเปิดอยู่ มีนาลังเลเพียงครู่เดียวก่อนจะตัดสินใจเข้าไป ประตูไม้เก่าดังเอียดเบาๆแล้วค่อยๆปิดลงเองอย่างช้าๆ เธอรีบนั่งลงทำธุระในความเงียบที่มีเพียงเสียงหยดน้ำจากก๊อกเก่าดังเป็นจังหวะ ติ๊ก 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 เธอพยายามไม่คิดอะไรแต่มันก็ยากเสียงหยดน้ำทำให้เธอรู้สึกเหมือนมันไม่ได้มาจากก๊อก แต่มันเหมือนมาจากข้างบน เธอเงยหน้าขึ้นมองไม่มีอะไรแต่แล้วก็ต้องชะงัก ตรงรอยแยกของประตูห้องน้ำด้านล่างเธอเห็นเงาของเท้าคู่หนึ่งยืนอยู่หน้าประตูห้องเธอ เธอตกใจพยายามไม่ขยับ ใครอยู่ข้างนอก เธอถามเสียงเบา ไม่มีคำตอบ เท้าคู่นั้นยังอยู่นิ่งสนิทไม่ขยับเลยสักนิด เธอตัดสินใจรีบจัดการทุกอย่างให้เร็วที่สุดแล้วลุกขึ้น รวบกระเป๋าเตรียมเปิดประตูออกไป แต่แล้วทันทีที่เธอเงยหน้ามองกระจกตรงข้ามห้องน้ำ เธอก็เห็นเงาคนยืนอยู่ข้างหลังเธอใบหน้าซีดเผือด ผมยาวรุงรังใส่ชุดขาวแบบนักเรียนมัธยม ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีนาเหมือนถูกดูดเสียงหายไปขาทั้งสองข้างเหมือนยืนอยู่ในถังน้ำแข็ง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นเบาๆข้างหู ชัดเจน จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจ หนูอย่าลืมปิดไฟให้พี่ด้วยนะ เธอกระโจนเปิดประตูออกมาทันที วิ่งพรวดเดียวออกจากห้องน้ำ ไม่แม้แต่จะหันกลับไปดู เธอวิ่งจนถึงหน้าโรงอาหาร หอบแหกน้ำตาซึม ใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนเป็นไข้ แต่แล้วเธอก็หันกลับไปเหมือนถูกอะไรบางอย่างบังคับให้มอง ไฟห้องน้ำยังเปิดอยู่ ประตูทุกบานปิดสนิท แม้แต่บานที่เธอเพิ่งออกมา เสียงหยดน้ำยังดังอยู่ แต่ไม่ใช่เสียงหยดจากก๊อกน้ำ มันเหมือนเสียงหยดเลือดที่หยดลงพื้นทีละหยด หลังจากเหตุการณ์วันนั้น มีนาก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย เธอเริ่มนั่งเหม่อในห้องเรียน ไม่ค่อยคุยกับใคร เวลาเดินผ่านกระจกเธอมักจะเบนหน้าหนี และตอนกลางคืน เธอฝันซ้ำๆถึงใบหน้าซีดๆนั้น ผมเปียกแฉะ และเสียงกระซิบอันแผ่วเบา หนูอย่าลืมปิดไฟให้พี่ด้วยนะ มีนาพยายามไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะเธอคิดว่าอาจแค่จินตนาการไปเอง หรือเพราะปวดท้องเลยมึนหัว แต่ยิ่งวันผ่านไปเธอยิ่งแน่ใจว่า ไม่ใช่ วันศุกร์สุดท้ายของเดือน โรงเรียนจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ นักเรียนม หนึ่ง ถูกแบ่งกลุ่มไปช่วยทำความสะอาดตามจุดต่างๆ และมีนาก็โดนจับไปอยู่กลุ่ม ทำความสะอาดห้องน้ำ หลังโรงอาหาร เธอโอเคไหม ฝนเพื่อนร่วมกลุ่มถามเมื่อเห็นสีหน้ามีนาเปลี่ยนไปทันที มีนาไม่ตอบเธอเพียงพยักหน้าเบาๆ ทุกคนช่วยกันถูพื้นเช็ดกระจกล้างอ่างล้างหน้า แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องสุดท้าย แม้แต่รุ่นพี่ที่มาคุมก็พูดเล่นล้อๆว่า อ๋อห้องนั้นเหรอปล่อยไว้เถอะเดี๋ยวพี่เขาไม่พอใจ มีนาได้ยินชัดแล้วก็เย็นวาบไปทั้งร่าง ใครคือพี่เขา เธอถามเบาๆ รุ่นพี่คนนั้นหัวเราะแห้งๆ อย่าถามเลยน้องเอาเป็นว่า ถ้าจะเข้าห้องสุดท้ายอย่าลืมเคาะก่อนแล้วก็อย่าปิดไฟถ้ามีใครอยู่ ประโยคนั้นวนอยู่ในหัวเธอไปทั้งวัน คืนวันศุกร์มีนานอนอยู่ในห้องนอนตัวเอง ไฟปิดแล้ว แต่ตาเธอเบิกโพลงมองเพดานเงาของใบไม้ข้างนอกพาดผ่านหน้าต่างเป็นลวดลายแปลกตา แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเสียงที่เธอไม่เคยอยากได้ยินอีก แกรกแกรกเสียงเหมือนคนลากเท้าบนพื้นกระเบื้อง ตามมาด้วยเสียงก๊อกน้ำเปิดเบาๆ มีนาค่อยๆหันหน้าไปมองประตูห้องน้ำในห้องของเธอที่ปิดอยู่ เธอกลืนน้ำลายแล้วดึงผ้าห่มคลุมโปง แต่เสียงนั้นไม่หยุด เสียงหยดน้ำดังขึ้นทีละหยดทีละหยด แล้วเสียงกระซิบก็ตามมา เปิดไฟให้พี่หน่อยสิ หนูอยู่ใช่ไหม พี่รู้ มีนากรีดร้องออกมาสุดเสียง พ่อแม่รีบวิ่งเข้ามาเปิดประตู พบเธอนั่งอยู่บนเตียงตัวสั่นน้ำตาไหลไม่หยุด เธอเล่าให้พ่อแม่ฟังทุกอย่าง ตั้งแต่วันที่เธอเข้าไปห้องสุดท้าย เสียงที่เธอได้ยิน เงาที่เธอเห็น ในกระจก จนถึงเสียงกระซิบคืนนี้ พ่อแม่พาเธอไปหาหมอได้ยานอนหลับมาทาน และหยุดเรียนไปสองวัน วันจันทร์มีนากลับมาโรงเรียนเพื่อนบางคนถามว่าเธอเป็นอะไรเธอยิ้มแห้งๆแล้วบอกว่าไม่ค่อยสบาย แต่ในใจเธอรู้มันไม่ใช่แค่ป่วยธรรมดา มันคือบางสิ่งที่ตามเธอกลับมาจากห้องน้ำ และดูเหมือนมันจะยังไม่จบแค่นั้น ในวันนั้นเองขณะที่เธอไปที่ห้องเรียนวิชาศิลปะ เธอก็เดินผ่านกระจกบานใหญ่หน้าห้องพยาบาล และในวินาทีนั้น เธอมองเห็นใครบางคนเดินผ่านข้างหลังเธอในกระจก แต่เมื่อหันกลับไป ไม่มีใคร มีนาเริ่มฝันถึงเธอบ่อยขึ้น หญิงสาวผมยาวในชุดนักเรียน ใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือด เธอยืนอยู่ในห้องน้ำมือชี้ไปที่ไฟเพดาน แล้วกระซิบซ้ำๆว่า อย่าลืมปิดไฟให้พี่ อย่าลืมปิดไฟให้พี่ มีนาเริ่มถามเพื่อนๆเรื่องห้องน้ำหลังโรงอาหาร แต่ทุกคนมีสีหน้ากลัวๆและพยายามเบี่ยงเบนเรื่องเสมอ ฝนเพื่อนสนิทคนเดียวที่ดูเหมือนจะเป็นห่วงจริงๆบอกกับเธอว่า มีนาพี่เขาชื่อแอน แอน มีนาทวน อืม รุ่นพี่ม ห้าเมื่อหลายปีก่อน เขาฆ่าตัวตายที่ห้องน้ำหลังโรงอาหาร ฝนพูดเบาๆเหมือนกลัวว่าใครจะได้ยิน มีนารู้สึกขนลุกมือเย็นเฉียบทันที ทำไมถึงฆ่าตัวตายล่ะ เธอถามต่อ ฝนกลืนน้ำลายแล้วเล่าช้าๆ ว่าพี่แอนเคยเป็นเด็กเรียนเก่งมาก แต่กดดัน พ่อแม่หย่ากันมีเรื่องกับเพื่อนสนิท วันหนึ่งพี่แอนไม่ได้เข้าเรียนแล้วศพก็ถูกพบในห้องน้ำห้องสุดท้าย ไม่มีใครรู้ว่าเธอเข้าไปยังไงเพราะห้องนั้นล็อกจากด้านใน ประตูปิดสนิทไฟเปิดทิ้งไว้ มีแต่กลิ่นเลือดกับเสียงน้ำหยด ตั้งแต่นั้นมาก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เสียงก๊อกน้ำเปิดเอง ไฟในห้องน้ำเปิดทั้งที่ไม่มีคนใช้ เด็กบางคนได้ยินเสียงคนพูดจากห้องสุดท้าย บางคนเห็นเงายืนอยู่ในกระจกแต่เมื่อหันกลับไปไม่มีใคร เขาว่ากันว่าพี่แอนไม่ไปไหนเลย ฝนกระซิบ วิญญาณเขายังรออะไรบางอย่าง มีนาไม่พูดอะไรต่อ แต่คืนนั้นเธอกลับบ้านไปด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ในฝันคืนนั้นเธออยู่ในห้องน้ำ แต่มันต่างออกไป กระจกไม่สะท้อนตัวเธอ แต่สะท้อนพี่แอนยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เธอพูดกับมีนาโดยตรงเป็นครั้งแรก เธอเห็นฉันแล้วใช่ไหม เธอได้ยินฉันใช่ไหม ช่วยพี่ที พี่ไม่อยากอยู่คนเดียว พี่กลัว มีนาตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงกรีดร้อง เหงื่อท่วมตัว และเสียงหยดน้ำที่ยังดังในหู ติ๊ก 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 เธอเริ่มสับสนว่านี่คือฝันหรือเสียงจริง ตอนเข้าโรงเรียนในวันรุ่งขึ้น เธอเดินไปยังห้องสมุด ค้นหนังสือพิมพ์เก่าในแฟ้มประวัติ และเธอก็เจอบทความข่าวเล็กๆ นักเรียนหญิงม ห้า ฆ่าตัวตายในห้องน้ำหลังโรงอาหาร คาดเครียดจากปัญหาส่วนตัวชื่อของเธอคือ อรอุมาศรีวงศ์ชื่อเล่น แอน รูปถ่ายเล็กๆในหนังสือพิมพ์นั่น คือใบหน้าเดียวกันกับที่มีนาเห็นในกระจกในฝันและในเงาสะท้อน หลังจากมีนาได้รู้ชื่อของพี่แอน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เธอเริ่มเห็นเงาในกระจกทุกบานที่เดินผ่าน เริ่มได้ยินเสียงก๊อกเปิดปิดแม้ในที่ที่ไม่มีใครอยู่ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เธอเริ่มได้กลิ่นเลือดทุกครั้งที่เข้าใกล้ห้องน้ำหลังโรงอาหาร ความรู้สึกหนักอึ้งในอกค่อยๆก่อตัวขึ้นทุกวัน เหมือนมีบางอย่างเรียกหา บางอย่างที่รอเธออยู่ตรงนั้น หลังเลิกเรียนวันหนึ่ง ฝนกับมีนานั่งคุยกันตรงโต๊ะหินใต้ต้นไทรใกล้โรงอาหาร เราคิดว่าพี่แอนไม่ได้ฆ่าตัวตายเอง มีนาพูดเสียงเบา ฝนหันมามองตาโต เธอหมายถึง เธอเห็นข่าวนั้นไหม ไม่มีใครบอกเหตุผลชัดเจน ไม่มีจดหมายลาตาย ไม่มีรอยปีนเข้าห้องน้ำประตูล็อกจากด้านในแต่ไม่มีรอยเลือดที่มือ แล้วเลือดหยดจากไหน ทำไมมันยังไม่หายไปหลังจากหลายปี ฝนนิ่งแล้วพูดเบาๆว่า เราเคยได้ยินว่ากระเบื้องห้องสุดท้าย ไม่เคยมีใครกล้ารื้อพอจะซ่อมเมื่อหลายปีก่อนคนงานก็หายตัวไปคนหนึ่ง เหลือแค่ผ้าขี้ริ้วเปื้อนเลือด มีนาตัดสินใจแล้ว เธอต้องรู้ความจริง คืนวันเสาร์ โรงเรียนเงียบสงัด ไฟถนนดับดับติดติดและมียามเพียงคนเดียวที่เดินตรวจเวร มีนากับฝนแอบเข้ามาในโรงเรียน ทั้งคู่เตรียมไฟฉายเครื่องมือช่างและใจที่เต้นแรง แน่ใจหรือว่าจะทำ ฝนถามอีกครั้ง มีนาไม่ตอบ เธอเดินตรงไปยังห้องน้ำหลังโรงอาหาร ประตูไม้เก่ามีเสียงลั่นเมื่อผลักเข้าไป กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นสนิมกับบางอย่างที่คุ้นเคย เลือด ไฟฉายของทั้งสองคนส่องไปยังห้องสุดท้าย มันยังเปิดอยู่ เหมือนรอ เราจะรื้อกระเบื้องตรงพื้นแค่ดูว่าอะไรอยู่ข้างใต้ มีนาพูดขณะคุกเข่าลง พวกเธอเริ่มงัดกระเบื้องทีละแผ่น เสียงแกรกๆดังในความเงียบ แสงไฟสั่นไหวตามแรงมือที่สั่น ฝุ่นคลุ้งขึ้นเต็มจมูก แล้ว พวกเธอก็เจอกระดูก ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่หลายชิ้น นี่มันกระดูกคน ฝนแทบร้องออกมา มีนาแทบหยุดหายใจ เธอมองไปที่ผนังแล้วพบรอยขูดขีดเป็นคำว่า ช่วยพี่ด้วย ข้างๆนั้นมีอีกประโยคตัวอักษรเลือนราง หนูคนต่อไป ทันใดนั้นเอง ไฟฉายดับ ทั้งห้องมืดสนิท แล้วเสียงก็มา เสียงน้ำหยด และเสียงรองเท้ายังเดินลากบนพื้นเปียก หนูอยู่ในนี้ใช่ไหมหนูเปิดไฟให้พี่ที พี่หนาว พี่เหงา พี่เจ็บ มีนาแทบกลั้นกรีดไม่ไหว เธอกระชากฝนขึ้นทั้งคู่วิ่งพรวดออกมาทั้งที่ยังเปิดฝาทิ้งไว้ แต่ตอนที่ประตูห้องน้ำปิดลงเองอย่างช้าๆ พวกเธอหันกลับไป และเห็นเธอ พี่แอนยืนอยู่กลางห้องน้ำ เลือดไหลอาบหน้าดวงตากลวงเปล่า ปากยังขยับ อย่าทิ้งพี่ไว้คนเดียว มีนาไม่เคยลืมคืนนั้น คืนที่เธอเห็นพี่แอนทั้งตัวเต็มตาเลือดที่ไหลออกจากดวงตากลวงเปล่า มือซีดขาวที่เอื้อมมาหา พร้อมเสียงกระซิบที่ยังดังอยู่ในหู อย่าทิ้งพี่ไว้คนเดียว หลังจากคืนนั้นฝนไม่ยอมพูดกับเธออีกเลย เธอไม่กลับมาที่โรงเรียนไม่ตอบไลน์ มีนาไปถามเพื่อนคนอื่นก็มีแต่คำตอบว่า ฝนลาป่วยกลัวมากจนไม่กล้าออกจากห้องนอน แต่มีนารู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่กลัว พวกเธอได้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น หรือในสิ่งที่ควรปล่อยให้เงียบหายไปตามกาลเวลา กระดูกที่ใต้กระเบื้อง รอยขีดเขียนที่เหมือนถูกเขียนด้วยเล็บ คำว่าหนูคนต่อไป มันไม่ใช่แค่คำขู่ มันคือคำเตือน วันรุ่งขึ้น มีนาเดินไปยังห้องพยาบาล เธออยากรู้ว่าโรงเรียนนี้เคยมีประวัติการหายตัวของเด็กมาก่อนหรือไม่ พยาบาลประจำโรงเรียนเป็นคนแก่ใจดีชื่อป้าดา เธอเห็นมีนาแล้วก็ทักหน้าซีดๆนะลูกนอนไม่พอเหรอ มีนาลังเลเล็กน้อยแต่ก็ตัดสินใจถามตรงๆ ป้าดาเคยได้ยินเรื่องเด็กหายที่นี่ไหมคะ หรือเรื่องพี่แอน ทันใดนั้นมือของป้าดาที่กำลังเขียนสมุดอยู่ก็ชะงัก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาไม่เหมือนเดิม เธอพูดว่าไปห้องน้ำหลังโรงอาหารมาแล้วสินะ มีนาไม่ตอบ แต่ป้าดาไม่รอคำตอบ เด็กคนที่หายตัวไปมีจริง เธอพูดเบาๆก่อนหน้านั้นสองปีเด็กมหนึ่งชื่อเตย หายตัวไปหลังเลิกเรียนตำรวจหาหลายวันแต่ไม่เจอ ห้องน้ำหลังโรงอาหารเป็นที่สุดท้ายที่มีคนเห็นเธอเข้าไปแล้วก็ไม่มีใครพบอีกเลย หลังจากนั้นถึงได้มีข่าวว่าพี่แอนฆ่าตัวตาย แต่ที่ไม่มีใครรู้ก็คือแอนเป็นพี่รหัสของเตย มีนาหยุดหายใจไปชั่วขณะ แล้วพี่แอนฆ่าเตยเหรอครับ เธอถามป้าดาหลับตาถอนหายใจยาว ไม่มีใครรู้แต่หลังเตยหายไปพี่แอนก็เปลี่ยนไปมาก ซึมเงียบและเหมือนหวาดระแวง มีคนเคยเห็นเธอพูดกับตัวเองในห้องน้ำพูดเหมือนมีใครอยู่กับเธอ จนวันหนึ่งเธอก็หายไปเหมือนกัน แล้วศพเธอก็ถูกพบในห้องสุดท้าย มีนานิ่งงันความคิดหลายพันเรื่องหมุนอยู่ในหัว มันอาจไม่ใช่พี่แอนที่เริ่มต้นเรื่องนี้ เธอคิดมันอาจมีบางสิ่งอยู่ในห้องนั้นตั้งแต่ก่อนหน้านั้น หลังจากกลับห้องเรียน มีนาเปิดสมุดวาดภาพของตัวเองที่ใช้ในวิชาศิลปะ แต่หน้าแรกที่ควรเป็นภาพสเก็ตต้นไม้ กลับกลายเป็นภาพใบหน้าซีดๆของใครบางคน และข้างล่างเขียนว่า ช่วยพี่ด้วย หนูไม่ใช่คนแรก มือของเธอสั่นสมองเธอสับสน เธอไม่ได้วาดภาพนั้น ไม่มีใครจับสมุดของเธอ แล้วมันมาอยู่ได้ยังไง คืนนั้นมีนาไม่หลับเลย เธอนั่งอยู่บนเตียงเปิดไฟทั้งห้องไม่กล้าขยับแม้แต่จะไปเข้าห้องน้ำ เธอกลัวว่าถ้าเธอลุกขึ้นตอนนี้ เงาในกระจกจะหันมามอง และตอนตีสาม ไฟดับ เสียงน้ำหยดดังอีกครั้ง และเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงของเด็กผู้หญิง ไม่ใช่พี่แอน แต่เป็นเสียงที่สั่นเครืออ่อนแอ หนูอยู่ในนี้ หนูอยู่ใต้พื้น หนูยังไม่ไปไหน ช่วยหนูด้วย มีนาเริ่มเข้าใจแล้วว่า เธอกำลังถูกดึงเข้าไปในบางอย่างที่ลึกกว่าผีลึกกว่าคำสาป เธอกำลังเข้าไปในรอยเลือดที่ไม่เคยหาย มีนารู้ว่าเธอไม่สามารถหนีเรื่องนี้ได้อีกแล้ว ฝันเสียงกลิ่นเลือด และภาพในสมุดวาดภาพที่เธอไม่ได้วาดเอง ทุกอย่างคือสัญญาณ มีบางอย่างอยู่ใต้พื้น ไม่ใช่แค่ศพของพี่แอน แต่ยังมีหนูคนก่อนหน้า และอาจมีอีกหลายคนที่ไม่เคยถูกใครตามหา คืนวันศุกร์มีนาเดินกลับไปยังห้องน้ำหลังโรงอาหารอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเธออยากพิสูจน์อะไร แต่เพราะเธอรู้ว่าถ้าไม่จบเรื่องนี้เธอจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติอีก เธอเตรียมไฟฉายธูปเทียนและสมุดเล่มหนึ่ง สมุดที่มีภาพใบหน้าของพี่แอนเตย และข้อความช่วยพี่ด้วยที่เขียนขึ้นเองโดยบางสิ่งที่ไม่ใช่เธอ ประตูห้องน้ำเปิดออกช้าๆ กลิ่นเลือดลอยออกมาต้อนรับ ห้องน้ำดูเหมือนไม่เปลี่ยนไปจากวันแรกที่เธอเจอ ห้องสุดท้ายยังคงเปิดรอ มีนาเข้าไปนั่งในนั้นจุดธูปหนึ่งดอกแล้วพูดเบาๆ พี่แอนเตย หรือใครก็ตามที่ยังอยู่ในนี้หนูมาช่วยแล้วนะ ไฟกระพริบน้ำหยด แล้วประตูปิดเองดังปัง เงามืดในกระจกขยับเผยให้เห็นใบหน้าของพี่แอนและเด็กผู้หญิงอีกคน ตัวเปียกผิวซีดเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ พวกเธอไม่ขู่ไม่ยิ้ม แต่ร้องไห้ เราไม่ได้อยากทำร้ายใคร เราแค่อยากออกไปแต่ไม่มีใครฟัง เสียงพี่แอนดังขึ้นในหัวของมีนา ไม่ใช่เสียงพูดแต่เป็นเสียงในใจ เตยไม่ผิดพี่ก็ไม่ผิด พวกเราแค่อยู่ผิดที่เจอคนผิดคนแล้วก็ไม่มีใครช่วยเราเลย มีนาเริ่มน้ำตาไหล เธอเปิดสมุดปักธูปไว้ตรงพื้นห้องแล้วพูดว่า ถ้าหนูสวดให้พี่จะไปได้ไหม เสียงเงียบไปสักพักแล้วเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านห้อง ไฟในห้องเริ่มติดทีละหลอดทีละหลอด เธอเริ่มสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังคุณ ทั้งน้ำตา ภาพในกระจกเริ่มซีดจาง รอยเลือดบนพื้นเริ่มหายไป และเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงเด็กผู้หญิง ขอบคุณนะหนูเก่งที่สุดเลย แล้วทุกอย่างก็เงียบ ประตูเปิดออกเอง ห้องน้ำที่มืดสลัวกลายเป็นแสงธรรมดากลิ่นเลือดหายไปไม่มีแม้แต่เสียงหยดน้ำ มีนาลุกขึ้นหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเธอก็ปิดประตูห้องสุดท้ายด้วยมือของเธอเอง เช้าวันถัดมาป้ายประกาศถูกติดไว้หน้าโรงอาหาร ปิดห้องน้ำหลังโรงอาหารเพื่อปรับปรุงถาวรไม่มีใครเข้าไปอีกเลย หลายปีผ่านไป โรงเรียนนั้นก็ยังคงอยู่ แต่ห้องน้ำหลังโรงอาหารกลายเป็นแค่เรื่องเล่า เรื่องเล่าของเด็กหญิงที่เคยช่วยให้ผีได้ไปเกิด ไม่มีใครรู้ว่าเธอเจออะไรมาบ้าง แต่ในสมุดวาดภาพของมีนาหน้าสุดท้าย ยังคงมีภาพใบหน้าซีดๆที่กำลังยิ้ม พร้อมกับข้อความ ขอบคุณนะหนูไม่ใช่คนต่อไปแล้ว